สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
การเลี้ยงปลาเป็นการเสริมฮวงจุ้ยด้านการเงิน เนื่องจากคำว่าปลาในภาษาจีน คือออกเสียงว่าหยูพ้องกับคำว่าอุดมสมบูรณ์ทำให้ปลาและน้ำกลายเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์มาเนิ่นนาน ปลาที่นิยมเลี้ยงนะคะ มีปลามังกร ปลาคาร์ฟ ปลาทอง ปลาหมอ การเลี้ยงปลามงคลเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภเนี่ยมีอะไรบ้าง ควรเลี้ยงกี่ตัวนะคะ เรามาดูกัน อันแรกคือปลามังกร ด้วยความมีลักษณะคล้ายกับมังกรจีน จึงทำให้ปลามังกรนะคะ มีราคาค่อนข้างสูง และถูกนำไปใช้เป็นตัวแทนของความร่ำรวย รวมถึงยังสามารถสื่อถึงพลังและอำนาจ เนื่องจากพฤติกรรมของปลาพันธุ์นี้ค่อนข้างจะโตเร็ว โดดเด่น มีอิทธิพล และมีพละกำลังมากปลาชนิดที่สองที่แนะนำนะคะ ปลาคราฟ ปลาคราฟถือเป็นปลามงคลยอดนิยมอีกชนิดหนึ่ง เพราะในภาษาจีนจะออกเสียงว่าหยูหลี่นะซึ่งพ้องกับคำว่ามั่งคั่ง อีกทั้งยังมีสีสันให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีขาว สีดำ โดยสีต่างๆก็ล้วนมีความหมายดีๆ แถมยังดูสวยงามน่ามอง ปลาชนิดที่สามคือปลาทองนะ เราจะเห็นคนจะเลี้ยงปลาทองกันค่อนข้างเยอะ แน่นอนว่าปลาทองต้องเป็นปลายอดนิยมสำหรับการเลี้ยงเพื่อเสริมดวงด้านการเงิน เพราะมีชื่อและมีสีที่สื่อถึงสิ่งดีๆ อย่างความร่ำรวยและมั่งคั่งปลาชนิดที่สี่คือปลาหมอสี ปลาหมอสีถือเป็นปลามงคลที่คนนิยมเลี้ยงอีกชนิดหนึ่ง เพราะมีโหนกที่โดดเด่นและสีสันที่สดใส แถมยังเป็นปลาที่มีลักษณะตรงตามความเชื่อของชาวจีน ว่าเป็นตัวแทนแห่งความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภ และการมีชีวิตที่ยืนยาว รวมถึงภาษาจีน ปลาหมอสียังเป็นที่รู้จักกันนะในชื่อหล่อหัง ซึ่งถือเป็นชื่อที่ดีมากอีกด้วยมาดูฮวงจุ้ยบ่อปลาหรือตู้ปลา บ่อปลาหรือตู้ปลาที่ดีต้องผสมผสานธาตุทั้งห้าธาตุ ธาตุน้ำ ธาตุไม้ ธาตุเหล็ก ธาตุห้าธาตุเนี่ย ธาตุน้ำก็คือน้ำในตู้ปลา ธาตุไม้ พืชหรือต้นไม้ในตู้ปลา ธาตุเหล็กคือโครงสร้างของตู้ปลา ธาตุดินคือหินและกรวดในตู้ปลา ส่วนธาตุไฟความสว่างของตู้ปลารวมถึงปลาสีสันสดใสเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ตู้ปลาที่ดีต้องมีห้าธาตุนะคะ ทิศที่ดีในการตั้งบ่อปลาหรือตู้ปลาคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศที่สัมพันธ์กับความร่ำรวย มั่งคั่งในแผนผัง อันที่สาม นอกจากทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้ว บ่อปลาหรือตู้ปลา ยังเหมาะที่จะวางในทิศเหนือ ซึ่งสื่อถึงความก้าวหน้าในอาชีพ และทิศตะวันออก ที่สื่อถึงสุขภาพและครอบครัวได้ บ่อปลาหรือตู้ปลาในทิศตะวันออกเฉียงใต้ การวางนะ ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้ เป็นทิศของความร่ำรวย จะเหมาะกับบ่อปลาหรือตู้ปลาที่ทรงสี่เหลี่ยม หรือเป็นทรงที่มีมุมฉาก เพราะฉะนั้นอันที่มีมุมฉากหรือสี่เหลี่ยม เราควรไปวางไว้ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านนะต่อไปถ้าตั้งบ่อปลาหรือตู้ปลาไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยที่ถึงความร่ำรวยเนี่ยแต่ดันไปชอบบ่อปลาหรือตู้ปลาที่เป็นทรงกลม ก็คือจริงๆมันเหมาะกับตู้ที่เป็นเหลี่ยม แต่ถ้าเกิดคนที่จะเลี้ยงดันชอบบ่อปลาหรือตู้ปลาที่เป็นทรงกลม ก็ให้เลือกบ่อปลาหรือตู้ปลาที่มีขนาดเล็กลงมา เพราะทรงกลมเป็นธาตุเหล็กซึ่งไม่ควรมีเยอะเกินไปในทิศนี้ ต่อไปนะคะ บ่อปลาหรือตู้ปลาที่อยู่ทางทิศเหนือ ทิศเหนือแสดงถึงความก้าวหน้า เหมาะสำหรับบ่อปลาหรือตู้ปลาที่เป็นทรงกลม อ่า ถ้าเราชอบทรงกลมเราก็ไปไว้ในทิศเหนือซะนะคะ ต่อด้วยบ่อปลาหรือตู้ปลา นะ ต้องทำให้สะอาดนะ อยู่เสมอ คือต้องมีระบบหมุนเวียนของน้ำที่ดี มีการบำรุงรักษาที่ถูกต้อง และก็มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับปลาแต่ละชนิดด้วย ข้อห้ามนะคะ ห้ามตั้งบ่อปลาหรือตู้ปลาในห้องนอน เนื่องจากห้องนอนเป็นหยิน ซึ่งเหมาะสำหรับพักผ่อน หากนำบ่อปลาหรือตู้ปลาที่เป็นหยางไปไว้ทำให้รบกวนการนอนได้ ห้ามตั้งตู้ปลาหรือบ่อปลาไว้ในห้องครัว เนื่องจากห้องครัวเป็นหยินเหมือนกัน ส่วนบ่อปลาหรือตู้ปลาเป็นหยาง เพราะนั้นเมื่อนำไปตั้งไว้ก็จะทำให้มีความอยากอาหารมากเกินไป อันนี้คือจะทานตลอดเวลาเนาะ ห้ามตั้งตู้ปลาไว้กลางบ้านเด็ดขาดเด็ดขาดนะอันนี้นะคะ เพราะว่าตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่าการมีน้ำอยู่บริเวณกลางบ้านจะนำปัญหาและความยากลำบากมาสู่คนในบ้านนั่นเอง สำคัญเลยนะคะ ห้ามตั้งไว้กลางบ้าน ปลาถือเป็นสัตว์ที่เลี้ยงและดูแลได้ง่ายมากๆ ฉะนั้นถ้าใครกำลังหาแนวทางในการเสริมดวงหรือเสริมฮวงจุ้ยที่ดี ก็อย่าพลาดลองเลี้ยงปลาไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลี้ยงปลาให้ถูกชนิดและมีจำนวนที่เหมาะสม รวมถึงดูแลบ่อปลาให้สะอาดและดีสวยงามอยู่เสมอ เพื่อเป็นสิริมงคลของผู้เลี้ยง อันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท กระปุก ดอท คอม ค่ะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณาติดต่ออาจารย์จินตนาแพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด